ครับวันนี้มาดู หลังจากที่ขุดเสร็จ นะครับ ก็ทำการ ตัดแต่งกิ่ง ข่านะครับ ตัดต้นออก ให้เหลือประมาณสัก นี่ครับ ก็เหลือประมาณ1กำมือ ครับ ประมาณนี้ ขายได้ หน่อแดงนะครับ อันนี้หัวถือว่าหัวใหญ่ไหมครับ
ใหญ่
บางที่หัวจะเล็กกว่านี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้หัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แล้วก็แดง อันนี้พี่ขุดวันละกี่กิโลครับเนี่ย
200
200โล คนเดียว
คนเดียว
ตอนนู้นเขาเป็นคู่แล้วเขาได้เยอะกว่าป่ะ
เท่ากันครับ
เท่ากัน ก็คือเขากำหนดให้เลยว่าวันละ200โล
ใช่
วันนี้คือน้อยแล้วพรุ่งนี้สลับกัน
วันนี้150
อ๋อ
ต่อหนึ่งจอบ
ครับ150เป็นจอบ แล้วแต่ถ้าวันไหนเยอะก็300ถึงวะ
พรุ่งนี้200 จอบละ
พรุ่งนี้ 200ก็ต้องใช้น้ำตลอดครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ หน่อจะแดง อันนี้ขุดมาถึงเดือนปะน่าจะ
เดือนพอดี
เดือนพอดีเดือนหนึ่ง
ใช่
ตั้งแต่นู่นมาแตกมาเรื่อยๆ ขาที่ขุดมานะครับ1เดือนพอดีพี่ก็ขุดมา อันนี้มัน7ไร่7ไร่เนาะ
7
ราคาค่อนข้างที่จะแดงดีครับ เดี๋ยวไปดูอันนี้นะครับ การล้าง ข่า นะครับ ใช้เครื่องยนต์ Honda นะครับ ใช้สายต่อแล้วรีดน้ำ อันนี้ขุดสองปลูก2แถวนะครับ1ร่องปลูกแค่2แถว ประมาณนี้ครับ อันนี้ที่ขุดแล้วเราจะเว้นต้นไว้นะครับ ก็ประมาณ 6-7 ต้นนะครับ เพื่อให้ต้นได้ก่อขึ้นเร็วๆนะครับ ฮะ ครับ
นี่ตอนที่ไหนวัดไหน
สอบผมอะอยู่มหาลัยราชมงคลครับ อันนี้เป็นข่าที่ตัด เสร็จแล้วครับ ใส่ เข่งนะครับ เพื่อทำการยกแล้วขึ้นไปข้างบนทำการตัดรากต่อไปนะครับ ก็ที่ได้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ข่า นี่ครับ ไข่ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะแบกขึ้นไปด้านบนนะครับ หนึ่งตะกร้าก็อยู่ประมาณ35โลถึง40กิโลนะครับค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับเราทำการแบกขานี้ขึ้นไป ส่วนขาแก่ก็จะใส่กระสอบอีกกระสอบหนึ่งนะครับ อันนี้ที่ใส่ก็คือกำลังใส่ขาแก่นะครับ ดูเห็นว่าหน่อข่าแดงมากนะครับเนี่ยครับ นี่คือหน่อข่า ครับสิ่งที่ได้ อันนั้นเขา หาต้น คนเดียว นี่ครับ ราคาแดงดี นู้นก็จะเป็นการเรียง ข่านะครับ ที่ได้ ครับ อันนี้เรียงแล้วก็จะไปตัดราคาต่อใช่ไหม มันแดงเยอะนะครับเนี่ย อันนี้เข่งถ้าเรียงแล้วเข่งประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
ไม่รู้ 50-60 คงได้
60เต็มเต็มอย่างเงี้ยครับ แต่ที่เมื่อกี้ป้าแบกขึ้นมาคือ35โล
ได้
ขาวข้างที่แดงนะครับ บอกขุดเดือนหนึ่งพอดี วันนี้เดือนหนึ่งพอดีเลยครับ
ได้เลย
เห็น คนนั้นเขาบอกได้เดือนพอดีวันเนี้ย อันนู้นแตกพอดีแตกไล่มาพอดีเลยเขียวพึบ เดี๋ยวก็ไล่ฟางไล่มาเลยครับ นี่ครับอันนู้น ที่ขุดมาแล้วก็จะแตกใบอ่อนครับแล้วก็ตามมาไล่มาเรื่อยๆครับ นี่เราก็เตรียมฟาง ข้าวแล้วนะครับ นู่นนะครับ อันนี้คือใบเริ่มแตกเขียวขจีนะครับ ใบแตกอ่อนนะครับ แล้วก็เราเตรียมฟางข้าว ที่เราอัดก้อนไว้เพื่อที่จะทำการไล่เพื่อเอามาคุม วัชพืช แล้วก็อีกอย่างคือจะเป็น ปกคลุมเพื่อให้หน่อข่าแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นข่า ที่เราปลูกไว้นะครับ ประมาณ7ไร่ นะครับ อันนี้มาดู การเลี้ยงครับเลี้ยงต้องเลี้ยงให้เป็นนั่นครับ จะได้ไม่หล่นครับไม่หลุด ชั้นแรกคือเลี้ยงหงายหัวข่าขึ้นมานะครับพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ทำการคว่ำนะครับ อันนี้ครับกำลัง เลี้ยงอยู่นะครับ ก็คือเลี้ยงหัวข่าให้เต็มแข่งนั่นเองนะครับ หน้าไปต้มอะไรครับหน่อแดงจังเลย
เป็นได้ทุกอย่าง
<laughs>
ต้มหมูเป็นล้าวได้อ่ะ
ต้มหมูไปแล้วเลย ต้มใส่เนื้อก็ต้องหลายตัวนะ
นั่นแหละ อย่างเดียวขี้เกียจจะกินแล้ว
<laughs> อันนี้หายไปคู่นึงเดียวใช่ปะ
ฮะ
วันนั้นที่ผมมาจะมีด้วยกัน3คู่ มีป้าคู่
ไปสองจอบแล้ว
อ๋อ กลับไปหมดแล้ว หนีไปแล้ว
นี่แล้วเขา
เขาพอแล้วไปแล้ว
พอแล้ว
นี่เหลือ3จอบ วันละ5จอบ
วันนี้เราพูดครึ่งวันเขากลับกันแล้ว
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พูดเต็มวัน
ครับ พรุ่งนี้เยอะหน่อยครับคุณเต็มวันใช่ไหม นี่ก็คือน้องข่านะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ ตอนนี้ข่าราคาค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับ ก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมนะครับ กดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ ผมก็ ครับผม สวัสดีครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ครับ ขอบคุณครับ